เนื่องกันที่สังคมผู้สูงอายุอย่างประเทศไทยกันบ้างค่ะ กรมอนามัยค่ะ ห่วงผู้สูงอายุลื่นล้มเสี่ยงอันตรายค่ะ แนะนำให้เช็ค สี่ จุดสำคัญภายในบ้านที่มักเกิดเหตุบ่อยค่ะ นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัยค่ะ ท่านได้กล่าวว่าการหกล้มเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยในผู้สูงอายุ ส่งผลให้ผู้สูงอายุบาดเจ็บ ทุพพลภาพ หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ กรมอนามัยค่ะ ขอให้ครอบครัวที่มีผู้สูงอายุอยู่ภายในบ้าน ควรจัดการสภาพแวดล้อมรอบตัวผู้สูงอายุ ให้สะอาดและปลอดภัย และเอื้อต่อการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะ รวมทั้งตรวจสอบ สี่ จุดสำคัญภายในบ้าน จุดที่หนึ่งค่ะ คือพื้นบ้าน พื้นบ้านที่ลื่นด้วยสาเหตุเพราะเปียกน้ำ หรือพื้นมันวาว เป็นอุบัติเหตุส่วนใหญ่ของผู้สูงอายุค่ะ ควรเลือกพื้นกระเบื้องเรียบที่ไม่ลื่น ไม่มันวาว และมีความหนืดค่ะ
ครับสองครับพื้นห้องครัวนะครับ ห้องครัวเป็นบริเวณบ้านที่ผู้สูงอายุจะเข้าไปบ่อยครับ ควรหมั่นทำความสะอาดคราบมันบริเวณพื้นกระเบื้องให้สะอาด ที่สำคัญครับควรเก็บของมีคมให้อยู่ในที่ปลอดภัย สาม บันไดครับหากห้องนอนของผู้สูงอายุอยู่ชั้นสองหรือต้องเดินขึ้นลงบันไดอยู่ตลอดเวลา บันไดควรติดยางกันลื่นที่ขอบบันไดเพื่อกันลื่นนะครับ ปิดมุมแหลมคมนะครับของบันไดมีราวจับบันไดทุกขั้น เพิ่มแสงสว่างบริเวณบันไดหรือพื้นที่ต่างระดับให้มองเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็สี่ห้องน้ำครับ ควรเลือกพื้นกระเบื้องที่ไม่ลื่นครับ หรือแบ่งโซนห้องน้ำเป็นสองโซน คือโซนเปียกและโซนแห้ง โดยทำพื้นที่เรียบเสมอกัน ไม่มีพื้นต่างระดับ ประตูห้องน้ำควรเป็นแบบเลื่อนง่ายต่อการเปิดปิด และควรติดราวจับเอาไว้ในห้องน้ำเพื่อให้ผู้สูงอายุเอาไว้พยุงเดิน จะได้ไม่เกิดการลื่นล้มด้วยนะครับ